สวัสดีจ้า <laughs> หนาวบ่อืมอาบน้ำบ่นี่นะ อือแม่นอาบแต่แป้งติ
ว้าวบาบ
หนาวหังฮีอาบอยู่เนอะ
โอ้บาบสไล
อืมบ่โหดเบิดติเนาะยังผู้น้อยผู้รอดอยู่ <laughs>
พูดน้อยๆมื้อนั้นไปกินแล้วตี
กินแล้วแซ่บแซ่บกินฮอดไฮสุ
ซองรอบแล้วนะเนาะ
โอ้ยกินฮอดกินคำได้ก็กินฮอดโอ้ยน้องกุกกิ๊กเด้บ่าเฮย อืมอันเนี้ยบ่ไปนำกันนะ
บ่ไปแล้วยักอายเนาะ
เดินน่ะถามหามาเอาไหนบอกว่าน้องผู้หญิงคนหนึ่งจะมาฉันว่านะ
<laughs> ผู้ใดว่า
อันนั้นก็บ่บอกเพิ่นมาเด้บอกเจ้าของร้านบอกผู้จัดการไปเด้พ
เออแฮนะ
ี่น่ะเตรียมจัดเต็มเลยว่าซะ
ขนาดบ่ไปนี่ก็จัดเต็มโตแล้วแมันบ่
เออเนี่ยงัวเนี่ยควายเอามาหมดเลยว่าซะ <laughs> อืมเห็นบอกกุ้งน่ะตัวบักใหญ่
<laughs> กินเบิดบ่นะ
โอ้ยกินฮอดให้กินบ่เบิดแล้วเพิ่นจัดไว้ให้สามคนแน่
คือบ่ข้อทุ่งเพิ่นเด้อเด้อเฮาไปบ้านได้จ้ะคือว่าซะนี่
ห่อหอมก่อ
เอาแฮนะ
เออไปแต่งไว้ศาลแล้วจุดเทียนจุดธูปจุดเทียนเอิ้นอยู่
เอาแฮนะ โอ้ย
<laughs> กุกกิ๊กเอ้ยมากินเด้อว่าเฮ้ย
เอ อบาบาบน้องนะเนาะ
ลมพัดเย็นจ้อยโอ้ยสงสัยมาแล้วเด้อบัดนี้บ่
เออโอ้ยบาบาบ ระวังมื้อนี้นะคือหมาสิบเอ็ดโมง
มาถามข่าวว่าผู้สาวแม่งเลยอาบน้ำบ่
อาบบ่โนหน้าปานใดก็อาบ
เฮ็ดติ
จนว่าสั่นเบิด
เฮ็ด
แท้
ตาลีโตนเนาะโซ อาบออกจากห้องน้ำแทนที่สิมีคนกอดก็บ่มีเนาะนั่นแนว
บ่มี
โอ้ยลูกโตนหายโซ อือ
เฮ็ดซะไดนะอาบบ่นะผู้เพิ่นเว้านะ
โอ้ยระดับนี้แล้ว
บ่อาบแม่นบ่
บ่อาบ
สักแฮง
พอกันตุกสงกรานต์พู้นเด้อข้างฮีนะ
อืม
ยามมื้อเช้าก็อาบเด้อ
อาบบ่โนบ่อาบซะได้
โอ้โอ ยสิอาบเฮ็ดหยัง
อาบบ่เซ็นไว้
โอ้ยบ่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  ผู้ใดสิเอาชีวิตไปเสี่ยงกับความหนาวปานนั้นกะลาน้ำ
เนาะ คือเข้าอันว่าประกาศยังก่อให้เบิดสถานการณ์นี้ก่อนค่อยอาบนะเนาะ
เออ เลี่ยงการอาบน้ำไปแบบไม่มีกำหนด
เออ
<laughs> เออมีแต่คนโง่เท่านั้นอาบน้ำนะ
เนาะขนาดบ่อาบขนาดมื้ออื่นเนี่ย
เราเป็นคนสลาดเหรอบ่ <laughs> เห็นบ่นะเขาสักตายย้อนหนาวนะ
ผู้ใดเอาชีวิตไปเสี่ยงนะ
เออสร้างเอาชีวิตไปเสี่ยงแท้
เรา บัดอีนาวหลายกว่านี้บ่นะ
หนาว
โอ้ขนาด
โดยเฉพาะการบ่มีผัวนะจะหนาวมากมายหลายๆเติบเลย
เฮ็ดซะไดหั้นนะ เฮ็ดซะได
โอ้ยเอาโลดแหน่ว่าเฮ้ย
เอาให้
โอ้ยตัวน่ะมือเอามือบ่เนาะผู้เพิ่นว่าสิมาเพิ่นก็ยึกไว้เพราะว่าโตมามื้อนั้นว่าบ่เอาดอกเพิ่นสิเอาเอาบ่เอาโอ๊ย
ผู้ใดว่าผู้ใดอีหมาให้มาเห็นก่อน
เห็นแล้วผู้ใดมาเห็นเขาก็อ่อนสอน เห็นโตแท้แล้ว
<laughs> ออนสอนบ่
ตาฮักหายซั่นว่า
บ่โอ้ย
เอออยากเอาถุงปุ๋ยมาห่อเมียบ้านให้ซั่น
<laughs> เอาไปให้ไกลเกลี่ยไกลบ่
เป็นตาฮักเป็นตาแพงเป็นตาแยงเป็นตาเบิ่งก็
เมื่อกี้นี่ เอฟ ซี ก็อีแม่ก็ทักมาก่อ เพิ่นก็แชร์คลิปมาก่อมื้อนั้น เอฟ ซี ก็มาว่าเป็น เอฟ ซี พี่อึ้งจักผู้เหลือสั่นบอกเราได้เด้อสั่นจ้าว่า
เออ <laughs> มาแต่ภูเรือพอ
มาแต่ภูเรือสั้นเรา
อ
เอฟซี
ื
สั้นละว่านะ
มผู้หลังหลายคนก็ว่าสิไปโรงพยาบาลสิแวะมาเบิ่งก่อนซั่นวะ
ไล แม่นี้บอกว่าก่ออันพี่เสียงอึงมาทายนะมาก่อ
อืม อืม
แม่น่ะเป็น เอฟ ซี เราอยู่ภูเรือมาก่อ
บอกเพิ่นเอาหยังมาฝากแหน่เด้อพี่น้องคันผู้ใดมาเยี่ยมผู้สาวเมืองเลยก็ถือหยังมาแหน
โอ้ย เนาะ
่
ทางนั้นนะตี
ติดไม้ติดมือมาแหน่ <laughs> บ่มักได้ปานใดดอก
คือบ่มักได้หรอก
แต่ว่าอย่ามามือเปล่า
อย่ามามือเปล่าเด้อจ้า
<laughs> มื้อหน้าสิซื้อสบู่มาให้เด้อ ให้มันมันให้ได้มั่นใจว่าตัวอาบน้ำอีหลี
บ่อาบเส้นไปก่อนซ้อมเนี่ยมันบอก ขันหน้าไล่กว่านี้ได้เส้นมาแฮะ
โอเคจ้ามื้อหน้าเราเพิ่นชวนไปกินไหมแล้วไปให้เป็นหมู่นะเด้อบ่เป็นตายักอายไปมาแล้ว
จ้าบ๊ายบายจ้า
อีหลี
อู้ละคนน่ะกระเบิงไล่บ่ไล่ไหนไปกินอยู่สะไดยักอายเพิ่น
บ่มีคนเห็นบ่ในร้านนะเพิ่นก็หามุมให้เฮาแน่ เนาะ โอเคเนาะอย่านะพอกัน มื้อยามก็กินน่ะก็สิหัวเติหัวเตินดีให้
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>